ต้องขออภัยที่ทำให้ผู้ติดตามที่ต้องรอคอย ในความขี้เกียจของโซที่ทำให้เกิดความล่าช้าในการลงคลิป และการออกเสียงอาจจะไม่ชัดเจนในบางคำ ที่สำคัญเสียงตัวละครอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะจำเสียงตัวละครไม่ได้ ตอนที่ แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบ ท่านลุงมาที่นี่ได้ยังไง ทำไมส่งวงควายถึงอยู่ที่นี่ โดยปกติแล้วเขาจะไม่เยี่ยมชมคฤหาสน์ของนายพลสำหรับงานวันเกิด ข้ายุ่งเกินไปที่จะฉลองวันเกิดให้เจ้าในปีก่อนๆ แต่ข้าได้ยินว่าแม่ของเจ้ากับเจ้าอยู่อย่างมีความสุข ข้าเลยมาดู ลุง พวกเรา จริงหรือ บอกข้ามาว่าใครรังแกเจ้า ข้าจะจัดการให้ ที่แท้ทรงวี่ย้ายมาช่วยทหาร เขาอยู่ที่นี่เพื่อสร้างปัญหา ท่านพี่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ในเรือนนายพลไม่มีใครรังแกเราได้ จริงเหรอ ระหว่างทางที่ข้ามาที่นี่ ข้าได้ยินเสียงคนรับใช้บอกว่าเจ้าถูกบังคับให้ลงจากเก้าอี้ของเจ้า นั่น ถังซานเจ้าไม่รู้เรื่องที่แท้จริง ข้ารู้แค่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของหลานชายข้า และแม่ของเขาไม่ได้นั่งในที่นั่งของเจ้าภาพ ท่านจะทำให้น้องสาวของข้าขายหน้าต่อแขกมากมายเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ แม่ขอให้ลุงมาที่นี่ทำไม ท่านทรงอย่าพูดจามั่วซั่ว ฮะ คฤหาสน์ของนายพลได้รับความนิยมมาโดยตลอด รัฐมนตรีทรงอย่าได้ถูกหลอกโดยผู้ที่มีเจตนาชั่วร้าย และพยายามที่จะดำริ ท่านหมายถึงสิ่งที่ข้าเห็นด้วยตัวเองไม่เป็นความจริงหรอ ท่านเห็นอะไรหรอ เรือนนายพลกำลังจัดงานวันเกิดให้เหวินซี พ่อของข้าและภรรยาของเขาเป็นประธานในงานเลี้ยง นี่มีอะไรผิดปกติหรือ แต่ว่าน้องข้าก็ ป้าทรงนางสนมนั่งเก้าอี้ของภรรยาใหญ่ ป้าทรงไม่รู้เรื่องนี้ ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันหรือไง เจ้า สูเสียวกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน วันนี้เป็นวันฉลองวันเกิดทำไมไม่นั่งล่ะคะ ทุกคนคงจะอายถ้าเราทะเลาะกันต่อไป เจ้ากำลังบอกใบ้ว่าข้ากำลังสร้างปัญหาอยู่ใช่ไหม ยิ่งพยองนัก ทำไมล่ะ ไม่ได้หรือไง นางไม่ได้เป็นแค่ลูกสาวคนโตของท่านนายพล และยังเป็นพระวรชายาของข้าด้วย ขอประทานอภัยฝ่าบาทที่ข้าไม่ได้สังเกตว่าท่านอ๋องก็อยู่ที่นี่ มันเป็นความผิดพลาดของข้าที่เถียงกับพระวรชายา อย่าโทษข้าเลย ท่านอ๋องจริงก็มา และยังปกป้องสุเซียวอีก เพราะข้าไม่ชอบโอ้อวด ข้ามักจะไม่ยุ่งกับกิจการของสำนักงานทั่วไป ข้าเกรงว่าวันนี้เขาไม่ได้คิดว่าซื่อคงจินจะมา แต่ซื่อคงจินสุดยอดไปเลย ถ้าหนองจริงเมื่อวานก็ทีหนึ่งแล้ว ถ้าไม่ใช่เขาสูที่อยากจะสู้ข้าได้ยังไงกัน ท่านอ๋องพูดอะไรตลกพะยะค่ะ ข้าไม่คิดว่าหลานชายของข้าจะมีความสุขในการติดต่อกับองค์ชาย เป็นเกียรติอย่างยิ่งพะยะค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ น้องชายของพระวรชายาก็เหมือนน้องชายข้านะ พระวรชายาต้องการมาฉลองวันเกิดเขา ข้าก็เลยมีความสุขไปด้วย ยังจะประจบเขาอีกเหรอ แต่น่าเสียดายที่ก้อนทองไม่ซื้อเลย ข้าว่าข้าไม่ได้เจอนายท่านมานานแล้ว ข้าจำได้ว่าท่านไม่ได้ไปงานเลี้ยงวันเกิดของราชินี วันนั้นข้าเป็นหวัดและป่วยมาก ข้าเลยไม่ได้ไปงานเลี้ยง เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ฝ่าบาททรงเป็นห่วงใยหม่อมฉัน ก็ว่าล่ะ ท่านทรงต้องดูแลตัวเองดีๆล่ะ ขอบพระคุณพะยะค่ะ ท่านอ๋อง ข้าขอตัวไปหาที่นั่งก่อน ทรงหยงค่อยดูเหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้ มีเรื่องอะไรกัน มีคนนอกมากเกินไปที่นี่วันนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อแม่ของข้า ข้าจะไม่ปล่อยเขาหนีไปง่ายๆ พระวรชายา เจ้าจะขอบคุณข้ายังไงดี เออ ถ้าไม่ใช่เพราะทรงหยงค่อยคงไม่ปล่อยง่ายๆแน่ งานเลี้ยงวันเกิดเป็นเรื่องยากที่จะจบ ท่านช่วยข้าเองต่างหาก พระวรชายา เจ้า ขอบคุณเพคะ ข้ารู้ว่าท่านต้องช่วยข้า ข้าดีใจที่เจ้ารู้ แต่ข้าชอบสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่า บางทีเราอาจจะทำมันคืนนี้ ของขวัญสำหรับแสดงความยินดี ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมจึงไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้า องค์รัชทายาทของขวัญเหล่านี้ถูกส่งมาจากพระราชวังอยู่ เจ้าหญิงขอให้เราส่งมันให้ท่านโดยตรง สู่ซีรีส์ส่งมา นางตั้งใจจะทำอะไร พระวรชายายู่กล่าวว่านางเสียใจที่ไม่สามารถเข้าร่วมงานได้ เลยวานให้พระวรชายาจินจัดงานเลี้ยงวันเกิดทุกอย่าง ไม่สามารถมางานเลี้ยงได้ ยังจะให้คนอื่นมาพูดถึง จะให้ดูดีในสายตาคนอื่นว่างั้น และยังพูดถึงข้าอีก พูดอย่างกับว่าข้าเป็นคนรับใช้คอยทำงานให้นางอย่างนั้นแหละ น่าเสียดายที่การส่งของขวัญเซยๆกองใหญ่อย่างนี้ ข้าไม่คิดว่านายพลจะซื้อให้ นี่คือของขวัญที่คุณหนูส่งมางั้นเหรอ หรือจะเป็นความตั้งใจของท่านอ๋องลู่เหรอ ยังจะส่งของมาถึงต่อหน้าท่านนายพลอีก พวกเขาคิดว่าเรือนนายพลไม่มีเงินใช้ใช่ไหม เงินแค่นี้จะมาอวดมันอีก น่าอายจริงๆ เจ้าหญิงยูยังกล่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณชายเหวินซี ในฐานะพี่สาวเลยส่งของขวัญมาให้ นางกล้าดียังไงถึงคิดว่าตัวเองเป็นพี่สาวของเหวินซี แนะนำให้นางเปรียบเทียบของขวัญของนางกับของขวัญของข้า มันดีมากที่เจ้าหญิงยูให้ของขวัญแบบนี้ ในฐานะพี่สาวของเหวินซี เข้าร่วมงานวันเกิดกับเขาเป็นของขวัญที่ดีที่สุด และส่วนที่เหลือเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับองค์รัชทายาท ข้าได้ยินมาว่าองค์หญิงยูเป็นลูกสาวบุญธรรมของนายพล ใช่ ข้าคิดว่าทั้งหมดน่าจะเป็นท่านอ๋องจ่ายหมด แต่มันไม่น่านับถือพอ คอยอยู่ข้างๆคือของขวัญที่ดีที่สุด แค่ส่งนี้ไม่หยาบคายไปหน่อยหรอ ฝากเจ้าไปบอกนางด้วย เพคะ ยังไม่แยกย้ายอีก เดี๋ยวก่อน กลับไปบอกเจ้านายของเจ้าว่า นายพลรับของขวัญของนาง อีกอย่าง บอกนางว่าอย่าลืมเงินที่พวกเขาเป็นหนี้องค์รัชทายาทจิน ของขวัญนนี้ไม่รวมอยู่ในหนี้ ท่านอ๋องอี้ส่งเงินต่อหน้าท่านอ๋องจินเลยเหรอ ต้องเตือนเรื่องหนี้ซะหน่อย ท่านอ๋องอี้เป็นคนใจกว้างเกินไปสำหรับของขวัญ ท่านต้องมีเงินมากที่จะจัดการกับมัน เมื่อท่านรวมเงินทั้งหมดสำหรับหนี้ท่านควรที่จะจ่ายให้เร็วที่สุด ใส่ใจกับตำแหน่งที่ควรส่งด้วยเงิน สู่ซีวีไม่ใช่แค่เจ้าที่อาย เจ้ายังทำให้ซื่อคงเสิงอี้อายไปด้วย ฝ่าบาททรงขอร้องให้ท่านอ๋องอี้จ่ายหนี้ขององค์รัชทายาทจริง แต่เขาไม่ได้จ่ายหนี้เลย เขาไม่สามารถจ่ายได้หรอ พวกเขาจะส่งเงินมาอวดทำไม ทั้งที่ตัวเองเป็นหนี้คนอื่น หนึ่งชั่วโมงต่อมา เจ้ากล้ามาก ท่านอ๋อง ทำไม ทำไมถึงตบข้า ทำไมเจ้าถึงกล้าถามข้าว่าทำไมถึงตบเจ้า เจ้าไม่รู้หรอว่าเจ้าทำอะไรลงไป ใครอนุญาตให้เจ้าใช้เงินข้า ข้า ข้าไม่ได้แต่งเงินของท่าน เจ้ายังกล้าอีกเหรอ เจ้าไม่รู้หรือไงว่าเจ้าส่งเงินไปเรือนนายพลเท่าไหร่ ข้า ข้า ท่านอ๋องมันเป็นเงินเดือนของข้า ข้าเก็บเงินเดือนของข้า ข้าไม่ได้ใช้เงินของท่าน ข้าจำได้ว่าข้าสั่งให้คนรับใช้ไปส่งที่วังนายพล เขารู้ได้ยังไง เจ้าบอกว่าเป็นของเจ้า ตั้งแต่เจ้าแต่งงานกับข้า ทุกอย่างที่เจ้ามีคือเสื้อของข้า ทุกบาททุกสตางค์ที่เจ้าใช้ก็เป็นของข้า ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจด้วยตัวเองได้อย่างไร และทำให้ข้าลืมได้อย่างไร เพคะ ท่านอ๋อง ทำไมเขาต้องโกรธขนาดนี้ เพราะข้าไม่ได้บอกเขาหรอ เจ้าใจดีมากที่ส่งมันต่อหน้าทุกคน เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าทำให้ข้าขายหน้าต่อหน้าพวกเขา และซื่อคงจริงก็อยู่ที่นั่น ท่านอ๋อง ข้าไม่รู้ ข้าส่งมันด้วยชื่อของข้า มันเป็นไปได้อย่างไร เขาไม่เคยแตะต้องข้าตั้งแต่เราแต่งงาน ตอนนี้เราสนิทกันแล้ว แต่ทำไมต้องเป็นเช่นนี้ เจ้าชื่ออะไร ทำไมเจ้าไม่ไปที่วังนายพลเพื่อดูว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร เกิดอะไรขึ้นกันแน่ สู่เสี่ยวนางแพทย์สยา ข้าต้องการใช้ของขวัญสิ่งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าใครเป็นผู้หญิงที่แท้จริงของครอบครัวนั้นทำให้เจ้าอับอาย แต่นางกลับทำให้ท่านอ๋องอี้โกรธข้า มานี่หาเงินทุกบาททุกสตางค์จากพระวรชายาอยู่ หลังจากนั้นถ้าไม่ได้รับอนุญาตนางจะใช้เหรียญไม่ได้ ท่านอ๋องวันนี้ข้าผิดไปแล้ว ต่อไปจะไม่มีเรื่องแบบนี้อีกแล้ว สู่เสี่ยวไม่มีเจตนา นางต้องการที่จะทำให้ข้ากับท่านอ๋องอี้แตกคอกัน หน้าไม่อายยังจะมีครั้งต่อไปอีกหรือไง เงินพวกนี้เป็นเงินเก็บของข้า ตอนที่ข้ายังอยู่ในเรือนนายพล ฉันต้องเก็บเป็นเวลาหลายปี ตอนนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว เฮ้อ ข้าไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงที่โลกขนาดนี้ บอกมาเจ้าเงินนี่มาจากไหน นี่ นี่คือเงินที่ข้าเก็บตั้งแต่ตอนอยู่ที่บ้านนายพลสู่ ข้าไม่ควรดูถูกเจ้า ข้าคิดว่าสิ่งเดียวที่เจ้ามีคือการหลอกลวงผู้ชาย แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะประหยัดเงินได้ดีกว่า เขาทำให้ฉันขายหน้าได้ยังไง ส่งเงินนี้ให้ท่านอ๋องจิน บอกเขาว่าข้าจะจ่ายหนี้ที่เหลือในครั้งต่อไป ข้าไม่ได้ใช้จ่ายแม้แต่แดงเดียว แต่ตอนนี้เงินของข้ากำลังถูกส่งมันให้สู่ซีเหยา ใช่ นางทำให้ข้าเจ็บปวด และนางก็มีทุกอย่าง ไม่ได้ ข้าจะแพ้ไม่ได้ ข้าแพ้ไม่ได้ ใช่ นางทำให้ข้าเจ็บปวด และนางก็มีทุกอย่าง นางทำลายชีวิตข้า ข้าไม่ปล่อยให้นางหนีไปง่ายๆ สู่ซีเหยา ข้าจะให้เจ้าชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำ